แวะพักครึ่งทางครับ นี่เป็นบรรยากาศ ทุ่งนา แล้วก็ถนนที่ เดิมๆก็คือไม่มีใครเลย <laughs> มาดูน้ำสิในคลองมีไหม อ๋อมีน้ำด้วยนะครับในคลอง สวัสดีครับ ผมสาครับวันนี้มาวิ่งนะครับจ็อกกิ้งตอนเช้ากับคุณเอ
อ้าวสวัสดีค่ะทุกคน
<laughs> ก็วิ่งกัน
Morning
สัก10 โลนะครับแล้วก็จะคุยกันเรื่องของการเลือกรองเท้านะครับสำหรับมือใหม่หัดวิ่ง แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนด้วยที่กำลังลังเลว่า เดี๋ยวนี้ ปัจจุบันนี้นะครับผลิตภัณฑ์พวกรองเท้าเนี่ยมันต้องเลือกยังไง เพราะว่ามันเยอะเหลือเกินนะครับผมเดี๋ยวมาคุยกัน บรรยากาศตอนเช้าๆที่อำนาจเจริญนะครับ แถวๆบ้านผมนี่แหละนะมันก็เป็นทุ่งนา แล้วช่วงนี้ก็เป็นฤดูทำนานะครับ เริ่ม ปลูกข้าวนั่นแหละก็คือเริ่มโตแล้ว มีฝนตกทุกๆวัน นะครับแล้วก็เนี่ยก็มีแดดด้วยก็ร้อนด้วยเพราะว่าหน้าฝนเนี่ยของอีสานก็คือจะร้อนอบอ้าวนะครับเสร็จแล้วก็จะมีฝนตก คือจะไม่หนาวอ่ะก็จะร้อนๆ วิธีการเลือกรองเท้ามันก็จะต้องเลือกตามฤดูกาลด้วยนะ แต่วันนี้ เราแบ่งการ ใช้งานของรองเท้านะครับออกเป็นเดี๋ยวนี้ออกเป็น3อย่าง ใหญ่ๆเลยนะ1นะครับก็คือ รองเท้าซ้อม รองเท้าซ้อมนะ ซ้อมอย่างเดียว easy นะครับ2ก็คือรองเท้าที่ เอาไว้ทั้งซ้อมแล้วก็ไปแข่งได้ แข่งขันได้ด้วย นะครับ3ก็คือรองเท้าแข่งนั่นแหละนอกจากเรื่องของประเภทของรองเท้าแล้วนะ แล้วก็การใช้งานนี้แหละก็จะมีเรื่องของการ เลือกไซส์นะครับ แล้วก็ เรื่องของน้ำหนัก และเรื่องวัสดุด้วย นะ เดี๋ยวมาคุยกันไปเรื่อยๆคุณเอ๊เนี่ยรองเท้าซ้อมรองเท้ากึ่งซ้อมกึ่งแข่งรองเท้าแข่งมีครบเลยไหม
ครบ
<laughs> ครบเลยตัวซ้อม
การซ้อมของเนก็แยกด้วยค่ะ เป็นซ้อม easy interval ถ้าซ้อม easy เก็บระยะ
แล้วก็ interval ก็วิ่งเร็ว
ใช่ interval ก็วิ่งเร็วเป็นรอบๆ
easy นะครับก็คือวิ่งสบายๆเวลาซ้อม เราจะเลือกใช้รองเท้าที่ทนทาน นะครับรองเท้าที่ทนทาน ไม่ได้มี อะไรช่วยให้ทำความเร็วได้ดีมากนัก เพราะว่ามันก็จะต้องฝึกด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ฝึกให้มันแบบ
ให้ขาเขาได้ออกแรง
ขาได้ออกแรง แล้วก็ส่วนใหญ่ easy ก็คือวิ่งไม่เร็ว เพราะฉะนั้น ไม่ต้องมีส่วนช่วยในการช่วยให้วิ่งเร็วขึ้นเลยนะครับ ไม่จำเป็น นะ มันก็จะไปเพิ่มส่วนอื่นแทน เช่น ความทนทานนะ
ค่ะ
ความทนทานของรองเท้า ซึ่งมันก็จะมีส่วนตกแต่งที่เพิ่มมากขึ้นเยอะเข้าไปอีกนะครับ เช่น ความหนาของ upper
ค่ะ contour collar ที่นุ่ม
ใช่ไหม นุ่มตรงข้อเท้าที่นุ่มมากขึ้นกว่าปกติ กระชับนะครับ แล้วก็จะมีพื้นที่ทน
โฟมที่ firm
โฟมที่จะ firm หน่อย ไม่ใช่โฟมที่แบบ โอเคไม่นุ่มมากไม่หนามาก นุ่มอยู่แต่ว่าไม่หนานะครับ
ค่ะ แต่นี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ เลือกได้ตามความชอบของเราเลย
ครับ ส่วน Easy รุ่นที่มันแบบหนาๆก็มีเหมือนกันเยอะเช่น
ใช่
Invincible นะครับ ตัวนี้ก็คือ เอาไว้ฟื้นฟู
เนชอบไว้ใช้ฟื้นฟูมากเลยค่ะ
ในวันที่พวกเราแบบเหนื่อยมากๆนะครับ เหนื่อยมากๆแบบซ้อมหนักมา มันก็จะมีตัวเลือกตัวช่วยอีก ก็คือรองเท้า Recovery โดยเฉพาะนะครับ
แล้วเขามีงานวิจัยที่พูดว่าถ้าเราซ้อมหนักมา การ recovery run หรือ active recovery มันทำให้ได้ผลกว่า
ก็คือ ไม่ใช่ว่าไปหยุดอยู่เฉยๆนะครับ ก็จะมีการ
ใช่ซ้อมหนักมาแล้วหยุดเลยอย่างเงี้ยมันก็ช็อก
วิ่ งเบาๆ ตื่นมาวิ่งเบาๆ เพื่อที่ให้มีการ Active Recovery นะครับ ทีนี้รองเท้ามันก็มีเยอะมากใช่ไหมในกลุ่มของการซ้อม นะครับ แล้วก็ยังมาแยกย่อยอีกว่า Easy ซ้อมเร็วใช่ไหมเมื่อกี้
ค่ะ
แล้วก็ยังมี Recovery อีก มันก็มีแยกหมดเลยนะครับ อย่างยกตัวอย่าง Easy เนี่ย ของ Nike นะครับ ก็จะเป็น Pegasus นะ Pegasus เนี่ยก็คือที่เราใส่อยู่
ที่เราใส่อยู่
Pegasus 39 นะครับ แล้วก็เป็นกลุ่มของ Infinity React นะ ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ประมาณนี้
อย่างนี้จะชอบเพกาซัสเพราะว่ามันมี Air Zoom Pod อันใหญ่อยู่ตรงหน้าเท้าแล้วก็ส้นเท้า
ตัวนี้ก็คือ Easy
ใช่
ส่วนการฝึกซ้อม Interval นะครับ เวลาไปลงคอร์ด มันน้อยนะ ประมาณ 0-10% ของสัปดาห์ บางสัปดาห์ก็ไม่ได้ซ้อมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผมลงคอร์ด ผมจะเอารองเท้าแข่งไปลง
เหมือนกันเลย
<laughs> ก็
รองเท้าแข่งไปเลย
ใช่ เอารองเท้าแข่งไปลงคอร์ดไปเลยเพราะว่ามันใช้น้อยนะครับ
Racing Shoe Next Percent Alphafly เอาไปออกลุย
ใช่ เอาไปออกลุยได้เลย ทีนี้ก็คือเป็นส่วนของการ Recovery เนี่ยก็จะมี รองเท้ากลุ่ม Run Fearless นะครับ ก็คือ Invincible กับ Infinity นะ เป็นหลัก่
ใช
นะครับ เป็นหลัก สองคู่นี้ต่างกันอยู่นะ แต่ว่าใช้งานเหมือนกันได้ ส่วนผมก็คือถ้าวันไหนฟื้นฟูก็ใส่ Invincible มันนุ่มดี น้องเต้าหู้อะ แบบเหนื่อยมากเลย ไม่ไหว ขาล้าอะไรเงี้ย ซ้อมหนักมาแบบวิ่งยาวมา วันนี้ขอแบบสบายๆหน่อยสัก5 โล10 โล ใส่น้องเต้าหู้ออกมานะครับแป๊บเดียวจบ10 โล ไม่เจ็บเลยแต่ให้ใส่ทุกวันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ค่ะ
คือมันก็นุ่มไปอ่ะให้ใส่ทุกวันมันก็แบบ spoil เหมือนกัน spoil ขาเหมือนกันประมาณนึงนะครับเพราะฉะนั้นก็ ควรจะสลับนะครับอ่ะคุณเองมีอะไรเสริมไหม
ส่วน Infinity Run Flyknit เนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็น Firm React ค่ะ
อ่า
คือ Foam React ที่พื้นจะ firm หน่อย
อ่า
แต่ความทนทานสูงมาก
อ่า
วิ่งกันได้แบบยาวๆเลย
เพราะฉะนั้นถ้าเหลือเลือก คู่เดียวที่จะใส่ Easy ได้ล่ะ
ก็ต้อง
ทั้ง3อย่างนี้อ่ะสมมุติ Easy การฝึกซ้อมนะ
อ่ะ
คู่เดียวที่ซ้อมได้หมดทุกอย่างเลยที่ผมรู้สึกนะ ก็คือเปกัสซัส39
คิดเหมือนกัน
ก็คือวิ่งได้ทั้ง Easy ทั้งฟื้นฟูแล้วก็วิ่งเร็วก็ได้ สำหรับมือใหม่นะ
ใช่
เปกัสซัส39จะเป็นคู่ที่ใช้ซ้อมได้ดีที่สุดนะครับ
แต่สำหรับสายโหดอ่ะ ที่ซ้อมหนักอ่ะ เนว่าต้องมี Invincible เพราะมันใส่ Recovery ดีมาก
แต่ถ้าเราไปมองดูที่ระดับโลกนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเปกัสซัสนี่แหละ เนาะ
ใช่ค่ะ
ระดับโลกแบบโมฟาร่าหรือว่าโอซาโกะนะครับแต่ก่อน
มันอเนกประสงค์เนาะ
มันอเนกประสงค์มันคือเขาชอบกันมากเลยนะ คือเขาใช้แต่กลุ่มนี้เลยนะครับ ทีนี้ก็เป็นรองเท้าแข่งก่อนละกันนะ รองเท้าแข่งขัน
อ่ะรองเท้าแข่งนะคะ อย่างที่เนใช้อ่ะก็จะมี
อ่า
Nike Vaporfly Next Percent 2
อ่า
Alphafly 1 2
อ่า อ่า
ของเนตอนนี้ใช้ 1 อยู่
อ่า
นะคะ
ก็จะมี Next 2แหละกับ Alpha 2นะครับตอนนี้ แล้วก็จะเป็นกลุ่มที่แบบวิ่งสั้นๆหน่อยอย่าง Streak Fly แล้วก็สั้นลงไปอีกก็คือ Dragon Fly รองเท้าพวกนี้นะครับ มันถูกลดทอนลงไปเยอะมาก คือผ้าก็บางมาก ใช่ไหม
ใช่
โฟมก็แบบเบาแล้วก็แบบให้มาเยอะแต่เบาแต่ก็อ่อนแอนะครับ เพราะว่า Zoom X มันไม่ค่อยทนเนาะมัน
คือเราต้องมองว่าเราเน้นใช้เฉพาะวันแข่งค่ะ
อ่า
มันจะต้องเอาประสิทธิภาพ performance ที่สูงสุด
เออ
อะไรที่มันไม่เกี่ยวมันตัดทอนทิ้งหมด
ใช่ คือโฟมเนี่ยพอมันใหญ่ มันต้องใหญ่เพราะว่ามันต้อง support แต่ว่ามันจะต้องเบาด้วยเนี่ยความทนทานมันเลยลดไปนะครับ เข้าใจปะ
ค่ะ
พอมันใหญ่ แต่มันทนอย่าง React อย่างเงี้ยมันก็หนักไง
ค่ะ
เพราะว่ามันต้องทนไงความทนทานก็คือเหมือนกับ ใส่ความเข้มข้นเข้าไป
นั่นคือเหตุผลที่เราต้องมีรองเท้าหลายคู่ค่ะ
<laughs> เออ เออใช่ ก็คือรองเท้าซ้อมกับรองเท้าแข่งก็เลยควรแยกกันนะครับไม่ใช่ว่าเอารองเท้าแข่งมาซ้อม บ่อยๆมันก็จะพังง่ายเพราะว่า อายุของการใช้งานนะครับของรองเท้าแข่งมันจะอยู่ที่ ราวๆ300กิโลเมตรเท่านั้นถึง500ไม่เกินเนี้ยหมายถึงอายุจริงๆที่เขาบอกมานะครับในสเปคอะ แต่ทางแบรนด์เขาก็ไม่ได้บอกหรอกว่ามันอายุเท่านั้นเพราะว่า มันแล้วแต่คนใช้ด้วย
ใช่คืออายุที่ว่านั้นเขาหมายถึงอายุขัยของโฟมอ่ะ
อายุของการใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพ 100% นะ
อ่า
มันได้แค่นั้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเราก็คิดว่า เฮ้ยเราก็ถนอมนะ ใช่ไหม เราก็วิ่งแบบไม่ตีนผีขนาดนั้นปะอะไรเงี้ยวิ่งได้ถึง 1,000 โลอ่ะโอเค มันใช่นะครับสำหรับเราบางคนอย่างผมก็เหมือนกันได้ถึง 1,000 โลนะบางคู่นะครับสำหรับคู่แข่ง แต่ว่าตัวโฟมอ่ะประสิทธิภาพมันก็ลดลงเรื่อยๆ ภายในมันนะครับ ความยวบความแข็งกระด้างของมันมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากอายุของมันเพราะฉะนั้น เราก็ ต้องเก็บไว้แข่ง นะเก็บไว้แข่งนะครับ ตัวของรองเท้าแข่งขัน เนื่องจากว่าตัด ส่วนประกอบที่สำคัญออกไปเยอะ อย่าง upper อย่างเงี้ยมันก็จะมีแค่ชั้นเดียว แล้วก็เป็นผ้าบางๆนะ เป็นผ้าแบบบางๆเป็นตาข่ายอะไรเงี้ย มันก็ ขาดง่ายบางทีมันก็แตกอะไรเงี้ยนะครับ
ไม่นะแต่คุณเนะอะส่วนตัวคือ upper อะ ถึงจะบางแค่ไหนนะ Alphafly หรือ Next ก็ไม่เคยขาดเลย ส่วนใหญ่มันจะไปตรงพื้นมากกว่าค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาอยากให้ upper มันทนกว่าตัวบางใช่ไหม
อืม
ที่บอกบางมันก็ทนแหละแต่อยากให้ทนกว่านั้นอีก เขาก็เลยใส่เพิ่มเข้าไปอีกชั้นไง
ใส่พวกผ้า
ใส่พวกผ้ารองเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง
ตะข่าย
ใช่ครับ มันก็ช่วยให้เราวิ่งได้นานขึ้นกระชับขึ้น นะครับแล้วก็สภาพของตัว upper มัน วิ่งไปได้เรื่อยๆตัวรองเท้าแข่งขันเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็ชอบเพราะว่า มันสวยด้วยแหละหนึ่งสองก็คือ มันวิ่งเร็วได้ง่ายนะครับทุกคนก็อยากจะมีติดบ้านไว้หมด สำหรับรองเท้าแข่งขัน ก็แนะนำว่า ถ้าจำเป็นจริงๆที่จะต้อง มีที่บ้านก็ไม่ควรเอามาซ้อมบ่อยนัก การฝึกซ้อมก็ควรจะเอามาซ้อมแค่เร็วกับหรือไม่ก็ tempo ซึ่ง ในแต่ละสัปดาห์ก็แค่ 10% อ่ะ 10% นะเช่นผมซ้อม100 โลใช่ไหม สัปดาห์หนึ่งผมวิ่ง100 โลวิ่งแค่10 โลอ่ะเอาคู่นี้มาใช้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสัปดาห์ละ10แล้วก็รวมแข่งขันด้วยเนี่ยรองเท้าคู่นี้ น่าจะอยู่ได้ราวๆ2 ปี ใช่ไหมครับ น่าจะประมาณนั้นไหมปีหนึ่งอ่ะ เนอะ
ใช่
มันได้นานอ่ะปี2 ปีอ่ะ
นานค่ะ
คือไม่ต้องเอามาใช้บ่อยอ่ะมันจะได้นานปี2 ปี ทีนี้รองเท้านะครับ โดยเฉพาะตัวแข็งเนี่ยบางทีเราเห็นเขาลดราคาเยอะ แล้วมันก็แบบ เป็นรุ่นที่เก่าแล้ว คือตัวโฟมอ่ะมันมีอายุของมันนะ อายุของตัวโฟมแม้จะยังไม่ได้ใช้นะครับ มันจะอยู่ราวๆ 2-3 ปี ในประเทศเมืองร้อนแบบเราเนี่ย เราจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราเอารองเท้าที่มันเก่าอ่ะเป็นรุ่นตกรุ่นอ่ะมาใช้นะครับ มันโฟมมันจะระเบิด คือ มันก็มี สภาพอากาศเข้าไปเกี่ยวกับการเก็บรักษานะครับ เพราะฉะนั้นรุ่นใหม่ๆที่ออกมาใหม่ๆมันก็เลยจะมีอายุการใช้งานที่นานกว่า อันนี้ก็คือหลักการเลือก โดยเฉพาะรองเท้าแข่งขันทำไมต้องเน้นย้ำเรื่องนี้นะครับเพราะว่า โฟมมันไม่ทนอยู่แล้วเนื่องจากว่ามันเบาแล้วก็ ความเข้มข้นมันไม่สูงใช่ไหม มันก็เพื่อที่จะให้มันเบาอ่ะ มันก็เลย ทนต่อสภาพสิ่งแวดล้อมได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ มันแล้วแต่การเก็บของร้านด้วยนะ บางร้านก็เก็บดี เก็บดีหมายถึงอะไรนะครับก็คืออยู่ในอุณหภูมิที่เย็น ส่วนเก็บไม่ดีก็คือแบบอยู่ในห้องร้อนๆ หรือโดนแดดอะไรเงี้ย
ในรถอะไรเงี้ย
ก็ เป็นไปได้ที่มันจะ พังได้ ง่าย ง่ายกว่าอันนี้ก็คือเรื่องของรองเท้าแข่งนะครับในการเลือกนะ สัปดาห์ที่แล้วนะครับผมไปบริจาคเลือดมานะ แล้วก็ สัปดาห์ที่ผ่านมาสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็จัดงานวิ่งใช่ไหม ที่อำนาจเจริญนะครับก็เป็นผู้จัด ตอนนี้ยังเหนื่อยๆอยู่เลย ร่างกายมันก็ ค่อยๆสร้างเม็ดเลือดนะครับมันจะใช้เวลาประมาณสัก อาทิตย์2อาทิตย์ช่วงนี้ก็เลย เวลาออกมาวิ่งเนี่ยจะเหมือนแบบ ขามันไปได้นะ แต่ภายในร่างกายมันเหมือนคนแบบไม่ฟิตอะ เหมือนสมัยที่ไม่ฟิต คือวิ่งประมาณสัก pace 6 pace 5ไปปลาย pace 6เนี่ย เหนื่อยมันวิ่ง pace 4เลยนะครับตอนนี้ heart rate นี่ขึ้นโซน2โซน3โซน3เลยอะ pace 6อะ ซึ่งไม่เคยเป็นมาก่อนอะเราก็ค่อยๆไปนะครับ ไม่ไปโหมเบาๆก็เพลินๆในช่วงนี้พักผ่อน นะครับ <laughs> มาคุยกันเรื่อง รองเท้าไปเรื่อยๆกันบ้างหลายๆคู่ วิธีการเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บ่อบัว สวยเลย
คุณเนชอบดอกบัว
เหรอ
ใช่ นี่ไง ดอกบัว
อ๋อ คุณนี่สักลายดอกบัวไว้ที่แขนนะครับ
ใช่ค่ะ
ทุ่งนาฟ้ากว้าง
สวยจริงๆเลย
แถวนี้ก็เป็นทางแบบนี้แหละเยอะ นี่มันตัดไปด้านโน้นได้ไหม ฮู้ ไป ต่อเลย กลับบ้านกันครับ มา5 โลกลับ5 โล ได้10 โล
ลักษณะการวิ่ง กับ Next Percent กับ Alphafly ควรเลือกกันไหนดี คนชอบถาม
อ๋อ ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ Alphafly กับ Vaporfly เนี่ยเป็นรองเท้าแข่งขันเหมือนกัน สำหรับ Nike นะครับ ก็วิธีการเลือกใช้เนาะ มันอยู่ที่ความชอบอยู่ 2-3 อย่าง นะครับสำหรับนักวิ่งหนึ่งก็คือ เรื่องของ การทำรอบขา การทำรอบขาเนี่ย มันจะเกิดขึ้นในการแข่งขันแบบไม่ไกลมาก ใช่ไหม ไม่ไกลมากก็เช่น ระยะ5 โล10 โลนะครับอยากจะแบบเน้นรอบขาสูงเพราะว่าเป็นคนที่ ก้าวยาวอยู่แล้วนะครับก้าวยาวอยู่แล้ว อย่างเงี้ย ก็จะมาเน้นรองเท้าที่เบากว่าก็คือ Next 2 นะครับ Next 2 เนี่ยข้อดีก็คือ มันเบา นะแล้วก็ระบายอากาศได้ดีแล้วก็วิธีการวิ่งอ่ะ มันวิ่งได้หลากหลายกว่าก็คือฟรีสไตล์มากกว่านะ จะเป็น
อีกอย่างที่เจอคือถ้าวันไหนฝนเนี่ย Next 2 ชัวร์สุด
จะเห็นเลยนะครับในระดับแบบ ระดับประเทศเราเนี่ยแหละไม่ต้อง elite ก็ได้อย่างบิ๊กเบลอย่างเงี้ยเนาะ
บิ๊กเบลบอกเลยค่ะ
คืออย่างวันที่ฝนตกที่ขอนแก่นอย่างเงี้ยเขากลับมาใช้ Next 2 เลยนะครับ ทั้งที่ก็ย้ายไปใช้ Alphafly นะหลายงาน
ค่ะ
นะครับสำหรับบิ๊กก็ ทำให้มันระบาย น้ำได้ดีโดยเฉพาะหน้าฝน อ๋อนั่นแหละ ส่วน Alphafly นะครับ ผมชอบ ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องรอบขา คือเราทำรอบขาได้เร็วดีอยู่แล้ว แต่เราอยากได้ระยะก้าวที่มากขึ้นแล้วก็ support มากกว่านะครับ Next Percent 2เนี่ยมัน support ไม่สู้ Alphafly นะใช่ไหม
ใช่
Alphafly มันนุ่มกว่า
Alphafly มันนุ่ม
มันสูงกว่า
แล้วมันเหมือนมีแรงส่งอ่ะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร
ก็คือมันมีตัวไอ pod Air Zoom Pod เนี่ยช่วยส่งให้แบบ วิ่งไปได้ไกลกว่า นะครับแล้วสำหรับมือใหม่ล่ะ มือใหม่เลือกยังไงระหว่างสองคู่นี้นะครับคุณเนี่ย มีอะไรไหมเกี่ยวกับมือใหม่
คืออันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนลงส้นมาก เนว่าเรา
อย่างคุณเนเนี่ยเป็นคนที่ลงส้น
คือเนเป็นคนเพี้ยนมากเลย
ประมาณหนึ่ง
ขาขวาลงส้นขาซ้ายอ่ะลงปลาย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไม่ balance
ไม่ balance ใครที่ลงส้นเนว่าเนไปกับ Next 2นะ มันช่วยให้แบบทำรอบขาแล้วก็เด้งดีค่ะ
คือมันได้ใช้ประโยชน์ ของมันอ่ะ
ไอตัว carbon plate มันทำงานเต็มที่เลย
คือมันได้ใช้ประโยชน์ตรงส้นมันด้วยเพราะส้นของ
ใช่
Next 2ก็ให้มาเยอะ
เป็น Zoom X ใช่ค่ะที่
ให้มาเยอะ คือ Alpha ก็ให้มาเยอะนะ แต่ว่า Alphafly น่ะมันดันมีตัวตำแหน่งของ Air Zoom ที่มันอยู่ตำแหน่ง 4 ฟุตนะครับอยู่หน้าเท้า เพราะฉะนั้น
แต่สำหรับเนี้ยถ้าเกิดว่า5 โลหรือ10 โลอ่ะ เนก็อัลฟาเหมือนกัน
คือ Alphafly เนี่ยพอเราไปลงบังคับลงตรงนั้นนะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นมือใหม่ใช่ไหมครับเรา ลองถ่ายวิดีโอดูก็ได้นะแล้วว่าถ้าวิ่งเราเนี่ยมันลง เต็มเท้าหรือค่อนไปทางปลายมันก็ได้เปรียบสำหรับ Alphafly วิธีเลือกก็อย่างเงี้ยแหละง่ายๆนะครับก็จะช่วยได้สำหรับมือใหม่สุดท้ายก็คือรองเท้า ที่สามารถกึ่งซ้อมนะครับแล้วก็กึ่งแข่งขันได้ จริงก็มีหลายคู่นะไม่ได้มีแค่คู่สองคู่ แต่ที่ยกขึ้นมาวันนี้ก็เอาเป็น3คู่แล้วกันอ่ะ3คู่นะครับ ที่กึ่งซ้อมกึ่งแข่งขันได้ คู่แรกนะครับเก่าหน่อยก็คือNike Air Zoom Tempo Next Percent นะครับคู่นี้เนี่ย เป็นรองเท้าที่ มี Air Zoom Pod เหมือนกันกับ Alphafly หลายๆคนใส่ลงแข่งขันนะครับเพราะว่ามันทนด้วยแหละไว้ซ้อม ซ้อมก็ดีนะผมก็ชอบนะไอตัว Tempo เนี่ย
ชอบนะ
วิ่งสบายอ่ะ วิ่งไหลไปเรื่อยๆวิ่งเร็วก็ได้ วิ่งช้าก็เพลินแล้วก็เป็นการฝึก ตัวของหน้าเท้าของเราด้วยนะฝึกการลงหน้าเท้ามันเป็นรองเท้าซ้อมสำหรับ
ค่ะ
Alphafly แต่หลายๆคนก็เอาไปแข่งนะครับ โอเคมันเสียเปรียบนะแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรนี่เรา อาจจะประหยัดหรือว่าแบบ <laughs> อยากจะใช้ให้มันคุ้ม ก็ไปแข่งได้ด้วยนะครับการแข่งขันก็คืออาจจะแข่งกับตัวเองนะไม่ได้แข่งกับคนอื่น
ใช่
เพราะฉะนั้นรองเท้าที่มันมีครบทั้ง plate แล้วก็ ทั้งไอตัว pod ในอันเดียวแถมโฟมก็ยังมีทั้ง Zoom X แล้วก็ตัวโฟม React ด้วย
แถมทนแล้วก็ยังเป็น Flyknit อีก
ทนมากผมชอบมากเลยตัว Tempo เนี่ย แต่เพื่อนๆ
ชอบเหมือนกันค่ะ
ก็จะบอกว่ามันหนักไปหน่อยโอเค เรื่องน้ำหนักก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่มันจะต้องเกี่ยวกับเรื่องของราคาหรือว่ารองเท้าที่ จะต้องซื้อเพิ่มขึ้นเพื่อให้มันเบาขึ้นนั่นแหละ โอเคมันอาจจะเป็นทั้งการตลาดแล้วก็มันอาจจะเป็นทั้งเรื่องของวัสดุศาสตร์ด้วยนั่นแหละ ผสมกันนะครับเขาก็เลยทำให้รองเท้าอ่ะมันมีน้ำหนักที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ตัวที่2นะครับสำหรับ ใน รองเท้ากลุ่มที่ทั้งใส่ ซ้อมและแข่งได้นะครับที่ยังไม่ออกก็คือ Pegasus Turbo Next Nature ตัวนี้ที่คิดว่ามันน่าจะซ้อมได้ดีก็เพราะว่า ดูจากภาพแล้วเนี่ยมันน่าจะทน ก็เหมือนกับตัวเป็ก39นะครับ ตัวเนี้ย Peck 39เนี่ย มันทนทรงมันก็สวยดี ใส่แข่งได้นะ ผมก็เคยลงแข่งงาน half แรก
ใน marathon แรก
เนี่ย ในตระกูล Peck เนี่ย
half แรกด้วย
เพราะนั้น Peck Turbo Next Nature จะต้องเป็นตัวที่แข่งได้แน่ๆ เพราะว่าเป็นโฟม Zoom X เนาะ
ใช่ค่ะ
โฟม Zoom X แบบเยอะ แล้วก็มี SR02 นิดหน่อย รูปแบบก็คือ รองเท้ากึ่งซ้อมกึ่งแข่ง กึ่ง Easy กึ่ง Racing นะครับ กึ่ง training กึ่ง Racing พวกเนี้ยหลังๆมาของ Nike จุดสังเกตก็คือ จะมีโฟม Zoom X ผสมกับโฟมอีกอันหนึ่งที่มันทนกว่านะครับ ตัวนี้ก็คือจุดสังเกตนะ จุดสังเกตของรองเท้า ที่เอาไว้ใช้ทั้งซ้อมและก็แข่งได้ สุดท้ายก็คือรองเท้าที่เพิ่งออกแล้วก็เพิ่งได้กันมา ทั้งสองคนนะครับ ก็คือ Zoom Fly 5
เย้
Zoom Fly 5 เรา review มาแล้วนะครับวันนั้นไปวิ่งที่ภูสิงห์นะ แล้วก็ของผมก็เพิ่งได้มา วิ่งไปได้ 10 กว่าโลแล้ว จะสะสมไปจนถึง 100 กิโลเมตร แล้วเดี๋ยวจะมา review แบบละเอียดอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ after 10K เอ้ย
ร้อย
after 100K นะครับ 100K ซึ่งเราจะมาคุยกันเรื่องหลาย ๆ เรื่องในอนาคต ตัวนี้เป็นรองเท้าที่ใช้ทั้งซ้อมแล้วก็แข่งขันได้ อยู่ใน position ที่ดีขึ้นนะครับสำหรับตัว Zoom Fly เพราะแต่เดิม Zoom Fly เนี่ยมันจะเอนไปทาง racing แต่ก็ทำได้ไม่ดี เพราะว่ารุ่น 3 กับรุ่น 4 เนี่ยกลายเป็นว่ามัน racing ไม่ได้ เพราะว่าพอใส่ไปนานๆแล้วอ่ะผมเคยใส่วิ่งยาว 30 โลนะ ผมรู้สึกว่ามันไม่สบายเท่าไหร่นะครับ มันหนักแล้วมันนานๆไปมันก็เหนื่อย แต่ความทนทานหรือว่าความแบบกระชับอะดี ส่วน Zoom Fly 5 ก็คือแก้ปัญหา 2 อย่างที่สำคัญมากๆนะครับ ของตระกูล Zoom Fly ก็คือ ความนุ่มด้านในจากโฟม Zoom X ที่ยัดเข้าไปด้านใน ใน insole ใต้ insole ลงไปนะครับทำงานคู่กันกับ plate ซึ่งทำให้วิ่งไหลไปดีๆเนาะวิ่งไหลไปเพลินเลย วิ่งแบบ โอ้ชิลเอนตัวไปด้านหน้านิดเดียว ก็พุ่งไปได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรองเท้าที่เหมาะกับการซ้อมเร็ว หรือซ้อมโซน3ซ้อมช่วงแบบเขาเรียกว่าอะไร ช่วงแอโรบิกแบบสูงๆหน่อย แต่ยังไม่ถึงแอโรบิกประมาณนั้นสำหรับ Zoom Fly 5 ตัวของอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นเรื่องของความมั่นคงที่เพิ่มขึ้น เพราะว่าผมใช้ Zoom Fly 4 กับ Zoom Fly 3 มา ผมรู้สึกว่ามันสูง สูงเสร็จแล้วมันเรียวนะครับ มันเรียวมันก็เลยอาจจะโคลงเคงไปด้านซ้ายขวาได้ง่ายกว่า เขาก็เลยเหมือนกับ ปรับดีไซน์ตัวฐานตัวโฟมนี้ใหม่หมดนะครับก็เลยทำให้ มั่นคงสุดๆไปเลย หน้าเท้ากว้างขึ้นนะครับ วิ่งอะไรก็สบายใจมากขึ้น สบายทั้งกายสบายทั้งใจ นะแล้วก็ นุ่ม นึกถึง อะไรเวลาวิ่งก็นึกถึงกลุ่ม Run Fearless กลุ่มของ Infinity กลุ่มของ
เนว่านะ
Invincible นะครับ แล้ววิ่งไปแล้วมันก็มั่นคง อ่ะว่าไงคุณเอ
ถ้าพูดถึงฟังก์ชันที่มันครบครันน่ะ Zoom Fly 5นี่มันครบอ่ะ มันมีทุกอย่าง
มันมีทุกอย่าง
ใส่มาทุกอย่าง Zoom X ไม่ใช่ของ
แผ่นเพจ
แผ่น plate
หรือเปล่า
upper ก็เป็น Engineer Made อีก
Engineer Mesh ครับ
Contour Collar นุ่มข้อเท้าอีกนะ ใหญ่ นิ่ม ทน ครบ
ครบนะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ อเนกประสงค์ที่สุดเท่าที่ Nike เคยทำมา ในตอนนี้นะครับถ้าถามว่าคู่เดียวจบ เป็นหนึ่งในคู่เดียวจบ เป็นหนึ่งของรองเท้าคู่เดียวจบ ใช่ไหม
ไม่จริงค่ะทุกคน
<laughs>
ไม่มีการจบที่แท้จริง แต่เป็นหนึ่งในรองเท้าที่
มีคู่เดียว
ใช้ได้บ่อย
ใช้ได้บ่อยที่สุด สมมติว่าสัปดาห์หนึ่งคุณวิ่ง 100% คู่เนี้ย คู่ตัวของ Zoom Fly 5เนี่ย
ไปแล้ว 90 อ่ะ
จะใส่ได้อยู่ 70 80 90สูงสุด90ได้
เนาะ training ได้ด้วยนะ
ถามว่า 100% ได้ไหมได้
จ็อกกิ้งเสร็จ
ได้
อยากฝึก training HIIT อ้าวได้
ได้
พอให้แผ่นยางด้านใต้มาเยอะ แล้วความมั่นคงเท้าสูง สังเกตรองเท้าอย่าง Next เนี่ย เราวิ่งเสร็จแล้วเอาไป training ทำ HIIT ยืนขาเดียวอะแทบไม่อยู่เลยนะ
ตัวนี้ training ได้ด้วย
เออ ใช่ค่ะ
ก็คือ เป็นรองเท้าที่สมมุติ มีหนึ่งคู่เป็น Zoom Fly 5อีกคู่หนึ่งเป็นรองเท้าแข่งได้เลยปะ
ใช่
ได้เลยเหมือนกัน
ได้เลยนะ
อาจจะเป็น Next หรือ Alphafly ก็ได้นะครับสุดท้ายเลยนะครับก็คือเรื่องของการวัดไซส์เรา
เออ
วัดเท้าของเรานะ วัดเท้านะครับก็คือวาดรูปเท้าบนกระดาษ เสร็จแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับได้กี่เซน สมมุติของผมได้28เซน ถ้าเป็นนักวิ่งมาราธอนนะครับแนะนำให้ เพิ่มไปอีก1เซน ก็คือเป็น29เซนนะครับก็คือ11 US เพื่ออะไรนะครับก็เพื่อเผื่อพื้นที่สำหรับถุงเท้าแล้วก็ เท้าเราบวมด้วยเวลาเราวิ่งไปไกลๆเล็บจะได้ไม่ม่วงนะครับ แต่สำหรับระยะสั้น10โล5โลเพิ่ม 0.5 เซน กำลังดี ยกตัวอย่างเช่นคุณวัดเท้าได้28เซน ก็ใส่ 28.5 นะครับ ประมาณนี้ ส่วนคนที่ เท้าล้มเท้าอ้วนเท้าแบนนะครับตัวนี้เนี่ยมันมีหลายขนาด คือบางคู่มันก็ใส่ได้ตรงบางคู่มันก็ใส่ไม่ได้ต้องไปลอง ถ้าเรารู้ตัวว่าเราเป็นคนที่เท้าอ้วน เท้าแบนเนี่ยก็ควรที่จะหาลอง เพื่อที่จะได้ข้อสรุปของตัวเองว่า รองเท้า Nike เราต้องเผื่อกี่เซน นะครับลองดูครับ หรือไปปรึกษาที่ร้านก็ได้นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสากับคุณเนะขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ